ตอนที่ 3 การตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่น การตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมจากการประกอบกิจการโรงงาน มีหลายมิติ ตอนนี้เรนนี่จะเล่าถึงการตรวจสอบคุณภาพอากาศตามกฎหมายโรงงาน จะมีการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่น ซึ่งมีการกำหนดค่ามาตรฐานแบ่งตามพื้นที่ตั้งของโรงงานได้แก่ 1. โรงงานในเขตอุตสาหกรรม 2. โรงงานนอกเขตอุตสาหกรรม การวิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม Sensory Test วิธีตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นในอากาศจากโรงงาน โดยการวิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม จะมีบุคคลหรือคนที่เกี่ยวข้องหลัก 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คณะกรรมการทดสอบกลิ่น หรือผู้ทดสอบกลิ่น เป็นคณะกรรมการหรือบุคคลที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทดสอบกลิ่น โดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อดำเนินการตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นในอากาศจากโรงงาน มีอายุการขึ้นทะเบียน 2 ปี กลุ่มที่ 2 เจ้าหน้าที่ทดสอบเป็นเจ้าหน้าที่ของห้องปฏิบัติการที่ผ่านการฝึกอบรมจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ทำหน้าที่เก็บและเตรียมตัวอย่างกลิ่น รวมถึงการคำนวณความเข้มกลิ่น การเก็บตัวอย่างกลิ่นที่ปล่องระบาย วิธีการเก็บตัวอย่างก็จะขึ้นอยู่ว่าจะตรวจวัดการระบายกลิ่นบริเวณไหน หากต้องการวัดกลิ่นที่ปล่องระบาย ต้องดำเนินการดังนี้ 1. เก็บตัวอย่างอากาศด้วยหลักการดูดตัวอย่างอากาศโดยไม่ผ่านปั๊ม 2. กรณีที่ปล่องระบายมีฝุ่นละออง ให้ใช้อุปกรณ์ดักจับฝุ่นละอองก่อนดูดเข้าถุงเก็บตัวอย่าง 3. กรณีปล่องระบายที่มีความชื้นสูง อาจใช้ชุดอุปกรณ์ดักไอน้ำ หรืออื่นๆ เพื่อดักจับไอน้ำในอากาศก่อนเข้าถุงเก็บตัวอย่าง โดยอุปกรณ์ดักไอน้ำต้องไม่เกิดการดูดซับกลิ่นก่อนเข้าสู่ถุงเก็บตัวอย่างอากาศ การเก็บตัวอย่างกลิ่นที่บริเวณรั้วหรือขอบเขตภายในโรงงาน แต่หากวัดกลิ่นบริเวณรั้วหรือขอบเขตภายในโรงงาน ซึ่งอาจเป็นในพื้นที่โรงงานหรือนอกโรงงาน ต้องดำเนินการดังนี้ 1. เก็บตัวอย่างอากาศด้วยหลักการดูดตัวอย่างอากาศเข้าสู่ถุงเก็บตัวอย่างโดยไม่ผ่านปั๊ม 2. ใช้วิธีการเก็บแบบสุญญากาศ โดยลดความดันในอุปกรณ์ดูดตัวอย่างอากาศ ปิดทางเข้าออกของอากาศของอุปกรณ์ดูดตัวอย่างอากาศให้สนิท ถืออุปกรณ์ดูดตัวอย่างอากาศ ซึ่งเป็นสุญญากาศแล้วไปยังตำแหน่งบริเวณรั้วหรือขอบเขตภายในโรงงานด้านทิศทางใต้ลม เมื่อได้กลิ่นจากโรงงานให้เปิดทางเดินอากาศเพื่อให้อากาศไหลเข้าสู่อุปกรณ์ดูดตัวอย่างอากาศจนเต็ม และปิดถุงเก็บตัวอย่างอากาศ โดยต้องรักษาตัวอย่างในที่มืดและระมัดระวังไม่ให้อุณหภูมิสูง นำส่งตัวอย่างเพื่อทำการทดสอบ การเก็บตัวอย่างกลิ่นและทดสอบกลิ่นต้องกระทำภายในวันเดียวกัน หากไม่อาจกระทำในวันเดียวกัน ได้ให้เก็บตัวอย่างกลิ่นล่วงหน้า1วันก่อนวันที่วิเคราะห์กลิ่นด้วยการดม ตรวจวัดค่าความเข้มกลิ่นด้วยการดม Sensory Test ใช้วิธี Triangular Odor Bar Method ตามมาตรฐานที่กระทรวงสิ่งแวดล้อม ประเทศญี่ปุ่นกำหนด โดยมีขั้นตอนดังนี้ ประเมินผู้ทดสอบกลิ่น เจ้าหน้าที่ทดสอบจะเตรียมสารมาตรฐานกลิ่น 6 ชนิด ที่มีระดับความเข้มกลิ่นที่ปลอดภัยผ่านการรับรองจากมาตรฐานสำนักงานบริหารความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้ทดสอบกลิ่นจะดมสารมาตรฐานกลิ่นที่เตรียมไว้ หากตอบได้ถูกต้องครบทั้ง 6 กลิ่น จะถือว่าผ่านการประเมินความสามารถทดสอบกลิ่น ทำการทดสอบกลิ่น ผู้ทดสอบกลิ่น แต่ละคนจะได้รับถุงทดสอบกลิ่น 3 ใบ ต่อ 1 ตัวอย่าง ซึ่งเป็นถุงบรรจุตัวอย่างกลิ่นเจือจางด้วยอากาศในอัตราส่วนที่กำหนด 1 ใบ และถุงบรรจุอากาศไม่มีกลิ่น 2 ใบ ผู้ทดสอบกลิ่นแต่ละคนดมกลิ่นตัวอย่างในถุงทั้ง 3 ใบ ทีละถุงจนครบทั้ง 3 ใบ ผู้ทดสอบกลิ่นเลือกหมายเลขถุงที่มีกลิ่นและบันทึกข้อมูล คำนวณความเข้มกลิ่นรวบรวมข้อมูลและนำมาคำนวณหาค่าความเข้มกลิ่นต่อไป การรับรู้และตอบสนองกลิ่นของแต่ละคนจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความไวต่อการรับรู้กลิ่น การตรวจวัดกลิ่นด้วยการดม เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการปัญหาที่มีผลกระทบต่อความรู้สึกของมนุษย์มาเป็นเวลาช้านาน